สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอังคารที่ 2 เม.ย. 2024 วันนี้เป็นวันอังคารในอัฐมวารปัสกาเป็นวันที่เรายังอยู่ในความชื่นชมยินดีแห่งการเฉลิมฉลองการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์นำเอาบทอ่านจากสุนทรพจน์ของนักบุญอาธานาซิโอ แห่งอันทิโอกพระสังฆราชหัวข้อบอกพระคริสตเจ้าต้องผ่านความทุกข์ทรมานก่อนจึงจะได้เข้าสู่สิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ท่านบอกไว้ว่าดังนี้ก็บอกว่าพระคริสตเจ้าได้ทรงแสดงด้วยพระวาจาและกิจการว่าพระองค์ทรงเป็นพระเป็นเจ้าแท้และพระเป็นเจ้าแห่งสากลจักรวาลพระองค์ได้ตรัสกับบรรดาศิษย์เมื่อจะเสด็จขึ้นไปกรุงเยรูซาเล็มว่าเรากำลังจะขึ้นไปกรุงเยรูซาเล็มและบุตรมนุษย์จะถูกมอบในมือของคนต่างศาสนาหัวหน้าคณะสงฆ์และพวกคัมภีราจารย์เขาจะเฆี่ยนตีสบประมาทเยาะเย้ยและตรึงเรากับกางเขน พระวาจานี้ตรงกับคำทำนายของบรรดาประกาศกที่ทำนายถึงความตายของพระองค์ว่าพระองค์ต้องสิ้นพระชนม์ในนครเยรูซาเล็ม ตั้งแต่แรกเริ่มพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงการสิ้นพระชนม์ของพระคริสต์เจ้า นำด้วยพระทรมานและติดตามด้วยเหตุการณ์ที่เป็นมากับพระกายของพระองค์พระคัมภีร์ยังยืนยันอีกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นมากับพระองค์ผู้ไม่รู้ตาย ไม่สามารถจะทนทุกข์ทรมานเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเป็นเจ้า โดยพิจารณาถึงในนัยยะของการอวตารเป็นมนุษย์เราเห็นได้ว่าเป็นไปได้ที่จะกล่าวตามความเป็นจริง ในแง่ที่พระคริสต์เจ้าได้ทรงรับทรมานทั้งๆที่พระองค์ ไม่อาจรับทรมานและเพราะเหตุใดพระวจนะของพระเจ้าซึ่งไม่อาจรับทรมานแต่ได้ทรงทรมานเป็นความจริงว่ามนุษย์ไม่สามารถรับความรอดได้โดยทางอื่นมีแต่พระคริสต์เจ้าและคนที่พระองค์ทรงไขแสดงให้เท่านั้นที่ทราบ เพราะว่าพระองค์เท่านั้นทรงทราบธรรมล้ำลึกของพระบิดาเช่นเดียวกับพระจิตเจ้าทรงทราบ เนื้อหาของธรรมล้ำลึกทุกข้ออย่างแจ่มแจ้งจำเป็นที่พระคริสต์เจ้าต้องรับทรมาน พระทรมานของพระองค์เป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้เด็ดขาดพระองค์เองได้ตรัสไว้เช่นนี้เมื่อพระองค์ทรงเรียกศิษย์ของพระองค์มาพวกเขาเป็นคนเบาปัญญาและเชื่อยาก เพราะเขาไม่ยอมรับรู้ว่าพระองค์ต้องผ่านความทุกข์ทรมานก่อนจึงจะได้เข้าสู่สิริรุ่งโรจน์ของพระองค์พระองค์ได้ทรงสละสิริรุ่งโรจน์ซึ่งพระองค์ได้ทรงมีอยู่กับพระบิดา แต่ก่อนเนรมิตสร้างโลก และได้เสด็จมาช่วยประชากรของพระองค์ให้รอด ความรอดนี้จะสำเร็จลุล่วงได้โดยพระทรมานของผู้ให้กำเนิดชีวิตเท่านั้น ตามที่นักบุญเปาโลสอนไว้เมื่อท่านกล่าวว่า ผู้ให้ชีวิตเองได้ปฏิบัติภารกิจสำเร็จครบบริบูรณ์โดยพระทรมาน เพราะเห็นแก่เราพระองค์ได้ทรงสละพระสิริรุ่งโรจน์ ของพระองค์ชั่วคราวพระสิริรุ่งโรจน์นี้เป็นของพระองค์ในฐานะที่ทรงเป็นพระบุตรแต่องค์เดียวของพระบิดา แต่โดยทางกางเขนพระองค์ได้รับพระสิริรุ่งโรจน์นี้คืนมาอีก ในร่างกายที่พระองค์ได้รับนักบุญยอห์นได้อธิบายถึงน้ำซึ่งพระคริสต์เจ้าได้ทรงกล่าวถึงเมื่อพระองค์ตรัสว่า ผู้ที่มีความเชื่อในเราจะมีธารน้ำทรงชีวิตไหลออกจากเขา นักบุญยอห์นกล่าวว่า ในพระวรสาร พูดว่าพระองค์ตรัสอธิษฐาน ต่อพระบิดาก่อนที่จะทรงรับทรมานวอนขอพระสิริรุ่งโรจน์จากพระบิดาซึ่งพระองค์ได้ทรงมีส่วนร่วมกับพระบิดาก่อนการสร้างโลก ครับพี่น้องก็เป็น สุนทรพจน์ที่นักบุญอาธานาซิโอแห่งอันทิโอกพระสังฆราชก็ได้พูดถึงพระเยซูเจ้าที่จะต้อง ผ่านความทุกข์ทรมาน การไถ่บาปของพระเยซูเจ้าทั้งครบเนี่ยเราติดตามเรื่องราวนี้มาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมตั้งแต่วันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์มาถึงวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์พงสิ้นพระชนมาถึงวันเสาร์ตื่นเป้าที่เราเฉลิมฉลองการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์และก็วันนี้ฉลองปัสกาอย่างยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เป็นพิธีกรรมอันเดียวกันที่ชีวิตของพระเยซูเจ้าได้กระทำและได้มากอบกู้มนุษย์ด้วยวิธีนี้นะครับด้วยวิธีนี้เพราะนั้น3วันที่เราเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่พระองค์ถูกจับไป เมื่อค่ำครั้งสุดท้ายนี่ก็ถูกจับไปใช่ไหมแล้วก็ถูกทรมานถูกแบกกางเขนถูกเฆี่ยนถูกตีถูกตรึงกางเขนสิ้นพระชนม์ฝังคูหา เสด็จลงใต้บาดาลและก็เสด็จกลับเป็นขึ้นมานี่เป็นเหตุการณ์สำคัญที่เราฉลองมาแล้วผ่านมาแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว และเวลานี้ เราก็ต้องไม่ลืมนะไม่ลืมที่จะทราบและก็รู้ว่าชีวิตของพระเยซูเจ้าที่เสด็จมาในโลกนี้มารับทุกข์ทรมานเนี่ยนั้นเป็นพระเป็นเจ้าเนี่ยนะแล้วก็มารับความเป็นมนุษย์รับความเจ็บปวดรับความตายเนี่ยไม่ใช่สิ่งอื่นใดนะเพื่อต้องการที่จะนำมนุษย์นั้นกลับไปหาพระเป็นเจ้าไปอยู่กับพระบิดาและก็กลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะนี่คือการไถ่บาปไถ่กู้ที่เรารู้นั่นแหละนะนี่ก็คือสิ่งที่เราคริสตชนทุกคนนั้นก็มีความเชื่ออย่างนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องในชีวิตของเราการเจริญชีวิตของเราแต่ละวันนั้น จึงเราจะต้องบอกว่าถ้าเป็นคริสตชนใช่ไหมเราก็ต้องติดตามพระเยซูเจ้าประพฤติปฏิบัติตามนะให้ชีวิตของเรานั้น เจริญรอยตามพระชนชีพของพระองค์ในโลกนี้ด้วยการอยู่กับเพื่อนพี่น้องด้วยความรักด้วยการมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นด้วยไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้นแต่ว่าเจริญชีวิตเพราะเห็นแก่ความรักที่พระเยซูเจ้าที่พระบิดาเจ้าทรงมีต่อเรานะครับวันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความสุขสันต์ในโอกาสที่เราเพิ่งเฉลิมฉลองเสร็จปัสกานี้แล้วก็ให้มีความสุขเช่นนี้ต่อไปมีความชื่นชมเช่นนี้ไปนานๆนะครับในแต่ละวันที่เราตื่นขึ้นมาและดำเนินชีวิตถ้าเราทำผิดทำพลาดอีกก็ กลับใจแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างดีใหม่นะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด